เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหรือผิวผิวหนังใหม่ที่มันแข็งแรง ถ้ากินถ้ากินเดือนเดียวมันก็ได้ผลแต่ยังระบบเลือดยังไม่เปลี่ยนยังไม่แข็งแรง เพราะโรคพวกนี้โรคผิวหนังเกิดจากอะไรคะ เลือดระบบเลือดระบบน้ำเหลืองที่ทำให้เอ่อเป็นภูมิแพ้ อันนี้เขาเรียกภูมิแพ้นะ แพ้ผิวหนัง เกิดจากอะไรบ้างคะ ไม่ใช่บางคนก็บอกว่าเอ่อเลือดไม่มีปัญหาแต่ว่าทำงานเกี่ยวกับฝุ่นละอองสารเคมีเอ่อหลายๆอย่างค่ะปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคพวกนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีแล้วมันจะมีอะไรกินบ้างก็จะตามนี้เลยค่ะ แอตตาแซนทีน แอตตาแม็กนะคะ ซ่อมแซมเซลล์ เซลล์ที่มันอ่อนล้าหรือว่าโดนสารเคมีหรือว่าเอ่อมันคันพวกนี้นะคะ ก็จะใช้แอตตาแซนทีนเกี่ยวกับโรคผิวหนัง ถ้าใครไม่เป็นโรคผิวหนัง เวลากินแอตตาแซนทีนกินนานๆไปสักสองสามกล่องผิวเปลี่ยนไหมคะ ไม่ว่าแต่ผิวนะเล็บก็เปลี่ยน ผมก็เปลี่ยน สีหน้าริ้วรอยก็น้อยลงนะคะ ไม่ใช่แค่ทาครีมก็ได้ผลนะคะ กินแอตตาแซนทีนเนี่ย กินเยอะๆเนี่ย สายตาก็ดี ความล้าของตาก็จะไม่ล้าทำงานได้ดีนะคะ ลดเชื้อลดคัน พวกนี้ค่ะ แดงๆนี่คันไหม นึกภาพดู คันไหมคะคุณนวล เพราะว่าคุณนวลเขาเป็นโรคผิวหนัง แต่ว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนังไม่ใช่เป็นสะเก็ดเงินนะคะ แต่มันก็จะคัน คันคล้ายๆกัน คันทรมานนะคะ แต่ว่าครีมเฮอร์คิมาแม็กนี่มันจะลดการคันได้ แล้วก็ในนี้ไม่มีจะมีกระเทียมอีกตัวหนึ่งนะ มันจะเป็นกำมะถันซัลเฟอร์ มันจะลดการคัน เป็นโรคขี้กากขี้เรื้อนได้เนาะ บ้านเราก็บอกว่าเออ แต่ว่าอย่าตำทาเด้อ เขาบอกว่ากระเทียมใช้ได้ ไปตำกระเทียมทา ปัญญาภูตะปรับสมดุลธาตุ เพราะว่าถ้าธาตุพิการมันก็จะภูมิคุ้มกันของเราก็ทำงานบกพร่อง บกพร่องปุ๊บก็กลายเป็นโรคนู่นโรคนี่ โรคหลายๆอย่างที่โรคเสื่อม คุณหมอมั่นบอกว่าโรคเสื่อมนะคะ ถ้าโรคเสื่อม เสื่อมตรงไหนมันก็จะเกิดตรงนี้เสื่อมเนี่ย ผิวหนัง บางทีเนี่ย มันอยู่ที่สบู่ไหม สบู่เดี๋ยวนี้ทำกันเองใช้กรดเยอะไหมคะ เยอะ เยอะนะ ใครบอกว่าประหยัดกวนเอง แนะนำได้เลยว่าถ้าผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ สบู่ที่เรากวนเอง ฉะนั้นปลอดภัยที่สุดคืออะไรคะ ของกิฟฟารีนมีหลายสูตรเลย แบบก้อนก็มีแบบเหลวก็มี แบบฆ่าเชื้อก็มี แบบแอนตี้แบคทีเรียมีเยอะไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ ชอบตรงไหนก็เลือกใช้เองนะคะ ปรับธาตุแล้วก็คลอโรฟิลดีท็อกซ์ล้างสารพิษ แล้วก็โฟลิกนะคะ คันใช้น้ำยา ตัวนี้ก็คือน้ำยาอนามัยสูตรเย็นนะคะ ไม่ใช่ ครีมอาบน้ำนะคะแต่เป็นน้ำยาอนามัย เอ่อถ้าเกิดว่าเขาเป็นผิวแบบนี้ให้เขาฟอกวันเว้นวันอย่าฟอกทุกวันนะคะผิวมันจะแห้งหนักกว่าเดิมมันต้องวันเว้นวันหรือสองสามวันฟอกทีนึงเอ่อไม่ได้ใช้แทนครีมอาบน้ำเลยนะมันจะ เอ่อแห้งพอแห้งแล้วก็จะเกาคันมากกว่าเดิมอีกฉะนั้นเอ่อต้องกินจากข้างในมันจะช่วยได้เยอะ แล้วก็บางคนจะเป็นประมาณว่าไขมันพอกตับหรือสารพิษอยู่ที่ตับพอกิน กินดีท็อกไปปุ๊บเนี่ย ขับตุ่มออกมาเต็มตัวเลยนะคะวันก่อนนี้ที่ไปสอนที่ศรีสะเกษน่ะจะมีอาจารย์มาจากนครสวรรค์ เขาอ้วนแสดงว่าไขมันพอกตับไหม อ้วนผู้หญิงแล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์ พี่กินดีท็อกไปประมาณห้าหกซองเองนะ แต่ยิ่งกินยิ่งผื่นขึ้นเต็มตัวเลยเขาเอามาให้ดูนะก่อนกินไม่เป็นไร เขาบอกว่าพออาจารย์กินอ่าพอพี่กินไปปุ๊บเนี่ยมันขึ้น ก็เลยมองหน้าเขาบอกว่า อาจารย์เคยดีท็อกตับไหม เคยดีท็อกตับไหมเขาบอกว่าเขาไม่เคย แล้วกินพวกน้ำมันที่ น้ำมันสกัดที่มีประโยชน์ต่อตับไหมเขาก็บอกเขาก็ไม่เคย ทีนี้สรุปว่าเป็นไขมันพอกตับ แล้วว่าอาจารย์จะเอาออกหรือจะเอาเก็บไว้เหมือนเดิม บอกเขาเพราะว่าสารพิษที่ตับหรือว่าไขมันที่ตับมันพอกที่ตับเนี่ยมันก็จะ พอกินดีท็อกไปปุ๊บเนี่ย ไม่รู้จะออกตรงไหนเนาะเพชรตะวันก็เป็น มันจะออกมาเต็มเลยเพชรตะวันกินสองอย่างนี้กินปัญจากกับดีท็อก เพราะว่าเพชรตะวันก่อนหน้านั้นอยู่กับฝุ่นผ้าเยอะ มันอยู่ที่ปอดอยู่ที่ข้างในอะค่ะพอกินพวกนี้ปุ๊บมันจะขับออกมาพอขับออกมาก็จะเป็นผื่นคันเต็มเลยถ้าคนไม่รู้จักแยกก็จะบอกว่าแพ้ไหม เพราะคนบ้านเราก็จะคำเดียวว่าแพ้แพ้แพ้ไม่กินแล้วนะแพ้แล้วอย่างเงี้ยเออคือสิแม่นแพ้ เอ่อกินน้ำมันปลากินคอลลาเจนไปปวดมากกว่าเดิมข้อเข่าแพ้เหรอเด้นี่แพ้แล้วเฝ้าขึ้นไปเด้อปวดคักกว่าเก่าอ่า ฉะนั้นโชคดีที่ทุกคนมานั่งเรียนนะคะมานั่งเรียนแล้วจะเข้าใจว่า กินอาหารเสริมสารสกัดที่จะไปบำบัดโรคหรือว่าความเสื่อมของเซลล์เราเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงพอมันมีผลข้างเคียงปุ๊บถ้าเรากินต่อเนื่องเนี่ยกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะพอเซลล์มันแข็งแรงขึ้นมันก็จะอาการข้างเคียงมันจะหายไป บอกกับลูกค้าแบบนั้นแต่ถ้าเราไม่กินต่อปุ๊บเขาหยุดเนี่ย ไม่สามารถจะสร้างภูมิได้แล้วความเสื่อมก็จะเสื่อมมากกว่าเดิมเพราะเราไม่ดูแลเลย ยกภาระให้ใครคะ ปฏิชีวนะ ปฏิชีวนะนี่มีผลข้างเคียงไหม มี เพราะว่ารักษาโรคนึงเนี่ยค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนอ่าสะเก็ดเงินนี่นะคะ ถ้าใครมีลูกค้าเป็นสะเก็ดเงิน สน.ที่กาฬสินธุ์เนี่ยค่ะ จะมีตำรวจ ยศใหญ่อยู่นะ คนหนึ่ง เขาจะใส่เกงขาสั้นไม่ได้ เสื้อแขนสั้นไม่ได้ เขาต้องใส่ ขนาดชุดทำงานของเขาสีกากียังต้องแขนยาว กางเกงขายาว เพราะเขาเป็นหมดเลย ยาหลอดหนึ่งแพงไหมคะคุณนวล ยาทาหลอดหนึ่งของเขาเนี่ย สองหลอดมันปาไปพันสามร้อยกว่าบาท ทาไม่กี่วันหมดนะ เพราะเขาเป็นทั้งตัว ทาได้ มันต้องทาเยอะนะคะ แต่พอเอ่อมารักษากับเราปุ๊บ กินเนี่ย ส่วนที่มองเห็นในตัวเขาเนี่ย มันจะแดงมากกว่าเดิม แดงแล้วเป็นสะเก็ดร่วงๆร่วงๆ เพราะว่ากำลังผลัดเซลล์ใหม่ ผลัดเซลล์แล้วก็มันเลือด เลือดกำลังไปเลี้ยงตรงที่มันเน่าเนี่ยค่ะ เนี่ย ถ้าเหมือนเหมือน ตำรวจคนนั้นมันจะเหมือนน้ำเหลืองเยิ้มตลอดเวลา เขาบอกว่าเขาแสบมากเลย ยิ่งโดนน้ำเวลาอาบน้ำแสบมากๆเลย ทรมาน พอกินชุด โรคสะเก็ดเงินของเรานี้นะคะ บำบัดด้วยสะเก็ด สารอาหารต่างๆพวกนี้เนี่ย เขาก็กินไปแค่ ประมาณสัปดาห์ที่สาม เขาเริ่มสบายตัวขึ้น แล้วทุกวันนี้ไม่เป็นแล้ว เขากินต่อเนื่องห้าเดือนนะ กินห้าเดือน ไม่ใช่กินเดือนเดียว กินห้าเดือน เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่า มันมี เขาเรียกอาหารเสริมนะ กิฟฟารีนผมก็รู้จักนะ รู้จักมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ไม่รู้ว่า มันสามารถบำบัดโรคพวกนี้ได้ รู้แต่ว่ามันเป็นอาหารเสริม ไม่สนใจ เพราะว่าเราป่วย แล้วป่วยไหมคะเนี่ย ไม่สามารถใส่เสื้อผ้าเหมือนคนอื่นได้ แล้วผมก็จะร่วง เป็นเยอะๆผมร่วงนะคะ เห็นไหมเนี่ย หัวเนี่ย ใครจะอยากกินข้าวด้วย กลัวมันร่วงมาใส่อาหารน่ะ เขาก็เลยไม่เข้าสังคม ขนาดตำแหน่งหน้าที่การงานที่ตำแหน่งสูงนะ แต่ไม่สามารถไปสังคมได้ เพราะเขากลัวคนรังเกียจอ่ะ ดูมือสิเนี่ย เนี่ย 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 อย่างเงี้ย จะไปไหนได้คะ ถ้าเรา สามารถให้เขาเข้าโปรแกรมแล้วรู้สึกดีแล้วก็หายได้เนี่ย เป็นบุญไหมคะ
บุญ
บุญมหาศาลเลย เพราะว่าเขาก็จะได้เข้าสังคมได้ แล้วก็ภูมิใจว่าเราสามารถดูแลคนตำแหน่งการงานสูงๆเนี่ย ให้เขาไว้ใจเราได้ ภายใต้ความรู้ที่เราเรียน ไม่ใช่ความมั่วนะคะ ความรู้ที่เราเรียน แต่ละวันอาทิตย์ที่เรามาเนี่ย เราต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ว่า กินปัญจาแล้วทำไมมันคันมากกว่าเดิม แล้วมันแดงมากกว่าเดิม ตอบไม่ได้ ทำไมเอ่อทำอะไรถึงจะเอ่อทำยังไงถึงจะตอบได้ ฟันจับมือจับมีรายละเอียดต่างๆไหมคะ ใครมีเบอร์ชัวร์เดิมๆอยู่ ตรงนั้นหรือว่าเข้าไปในกิฟฟารีนเดี๋ยวนี้เขามีมีบอกหมดเลย ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะแต่อยากรู้ว่าโภชนาการบำบัดโรคต้องมาเรียนที่ไหนคะ
วันอาทิตย์กับอาจารย์
มาเรียนที่สำนักงานกาฬสินธุ์ทุกวันอาทิตย์ หรือว่าวันจันทร์ถ้าไม่สะดวกก็วันจันทร์นะคะ อย่างนั้นก็ เสื่อมทุกเสื่อม ป่วยทุกป่วย ไม่ว่าจะป่วยด้วยเงินไม่มี จริงไหมบางคนเงินไม่มีซึมเศร้าไหม
ซึมเศร้าเครียด
เงินไม่มีลูกจะเปิดเทอมจะจ่ายค่าเทอมให้ลูก ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนที่ไหนคะ ที่นี่แหละ ที่นี่แหละ ฟังแล้วออกไปพูด เพราะว่าคนอุบลเนี่ยแต่ละวันเนี่ยอู้ยเรียนแล้วทำไมขายได้เยอะจังเลย มั่นใจยิ่งเรียนยิ่งเรียนบ่อยยิ่งเข้าใจ ยิ่งจัดได้เยอะ แต่เราล่ะคะเรียนทุกสัปดาห์เนี่ยเราเข้าใจกันถึงไหนแล้ว เขาก็เลยบอกว่า เรียนมากไม่สำคัญเท่ากับพูดมาก จริงไหมคะ
จริง
เรียนแล้วไม่พูดก็เท่ากับไม่เรียน ดังนั้นพูดมากตรงไหนคะ ก็ออกไปพบปะคนที่ไม่ว่าแต่คนป่วยนะคะ ตอนนี้ผิวแห้งก็สามารถพบปะได้ ผิวแห้งส้นเท้าแตกพวกนี้ได้หมดเลย ยาสีฟันอย่างเงี้ย สามารถพูดได้ถ้าเอาถ้าออกไปพบปะ ไม่ว่าแต่โรคไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บบ้านนั้นเดินออกกำลังกายวันละสิบกิโลคงไม่ป่วยหรอกเนาะ คงไม่ได้ขายหรอกอาหารเสริมไม่เข้าหรอกอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องสามารถพูดได้แล้วก็เปรียบเทียบเหมือนคุณนวลทำให้ดู ใครยังทำไม่เป็นคะ คุณยายายทำเป็นหรือยังคะ เปรียบเทียบเนี่ย
ค่ะ
อ่ามีสินค้าแล้วก็พาพี่เลี้ยงไป พาพี่เลี้ยงไป แล้วก็จะนำเสนอยังไง วันนั้นไปกับพี่เลี้ยงไหม ไปกันด้วยกันไหม
ไปค่ะ
อ่า แล้วเป็นไงเขาประทับใจไหมคะ
ค่ะ
เขาจะตายอยู่แล้วไม่ต้องไปคุมขายผิว เพราะเขาจะตายเขาเป็นโรคร้ายมะเร็ง
อืม
มะเร็งแต่ไปขายบีเซรามายเออมันมันก็ไม่เกี่ยวกับโรคเขานะคะฉะนั้นเวลาเราไปเจอปุ๊บเนี่ยเขาทุกข์ตรงไหนไปแก้ทุกข์ให้เขาตรงนั้น มันจะตอบโจทย์ได้แล้วเขาจะสามารถแนะนำญาติเขาได้ลูกเขาได้สามีเขาได้นะคะ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลหรือว่าบ่นทั้งหมดทั้งมวลเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ